สวัสดีค่ะ แฟนๆ Channel โค้ชพี่นุชสอนสร้างเงินล้านทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่นุชจะมาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับชาวสมุทรปราการนะคะ ตอนนี้ชาวสมุทรปราการนะคะ มีศูนย์กระจายสินค้าของบริษัท KCM เรียบร้อยแล้วนะคะ ศูนย์กระจายสินค้าของ KCM นะคะ พิกัดร้านนะคะ ชื่อร้านแซ่บขอนแก่นนะคะ พิกัดนะอยู่ที่ซอยกลุ่มฟอกหนังนะคะ ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะคะ เจ้าของร้านชื่อ พี่แป๋วนะคะ พี่แป๋วใจดีมากเลยนะคะ เบอร์โทรร้านนะคะ อยู่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ หก นะคะ ติดต่อพี่แป๋วได้เลยจ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทดลองผลิตภัณฑ์ของ KCM นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟน้ำมันนวด หรือว่าน้ำยาหยอดตานะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเลยนะคะ สามารถติดต่อพี่แป๋วได้เลยอ่าหรือถ้าสนใจในเรื่องของธุรกิจนะคะ ก็สามารถเข้าไปคุยกับพี่แป๋วได้ที่ร้านเลยนะคะ ชื่อร้านแซ่บขอนแก่นนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ หก นะคะ หรือถ้าจะ search หาใน Facebook นะคะ ก็คือชื่อร้าน ชื่อร้านบุปผาช็อปนะคะ สามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ขึ้นให้แล้วนะคะ ขึ้นภาพให้แล้ว เบอร์โทรเดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ หก ค่ะ ชาวสมุทรปราการอย่าลืมไปอุดหนุน แวะเวียนไปชมได้นะคะ ชมสินค้าได้เลยค่ะหรือจะเข้าไปทดลองก็ได้นะคะ ติดต่อพี่แป๋วคนสวยได้เลยจ้า